พี่ถ่ายตัวนี้คนก็เบิ่งหลายแล้ว อีหลี บ่ต้องไปหาดาราช่องยากแล้ว ชยางกูรก็เป็นดาราช่องได้นี่นะครับ เอาคือไปเอ็ดให้มันเบิด
มันเต็ม
<coughs> อ๋อ
นอกมันเทียละโตก็ได้ดอก
โอเคอะ อันนี้แผนกย่าง <laughs> อันนี้สิตำน้ำจิ้ม <laughs> โชคดีได้ลงช่องจุนะ
นั่นแหละ
ได้ลงช่องจุคนเห็นหลายเด้ <laughs> เอาเกลือใส่นิดนึง ห้ามเว้าพื้นคนนะครับ ผู้ใดก็ช่าง
อยู่บ้านก็ถ้าเข้า TikTok ไปเบิ่งตลกระเบียบ
อันบ่มีเวียกนั่นบ่
เบิ่งอันเก่าก็หัวคือเก่า
ก็พักผ่อนแต่ว่าพี่มารอบนี้พี่รู้สึกว่าพี่ได้พักผ่อนอีหลี
มันก็ได้พักอยู่หลายมื้อ
อืม
แต่ก็บ่ เต็มที่ปานใด
นอนนี่ชนิดแบบ นอนบ่ อยากตื่นเลยล่ะ แต่นอนขึ้นมาแล้วก็ปวดเอวคือเก่าจักเป็นอิหยัง
มื้อนี้ต้องเป็นตานอนอากาศเย็นๆซะแล้ว
อืม คันบ่ฟ้าวก็นอนซะก่อนก็ได้ เราก็แสดงมื้ออื่นยามมื้อแลงบ่แม่นบ่
ใช่ไหม
อืม เดินทางก็มื้ออื่นก็เบิดมื้อก็ได้ ออกยามมื้อเช้าก็ยังได้เลย
งานกรุงเทพเด้
เป็นหยัง อยากให้ไปแบบ พอดีงานแล้วก็ อันนี้เลย คันเราไปเผื่อเวลาเราสิไปอยู่ไส
เราบ่ฮอดบ่ายอยู่แล้ว
เออ
เราฮอดแลงอยู่แล้วถึงเราไปแต่เช้าก็เลย
เป็นหยัง
เอ้าใช้เวลาจักชั่วโมงคือเดินทาง
แม่ว่า มาเที่ยวนี้คือจั่งดูแรงน้อยน้อยลงว่าซั้น ปกติพี่เป็นคนเว้าเสียงดังเนาะ ก็เลยว่าโอ๊ยแม่เบิดแรงซั้นดอก
อือฮึ
จ่อยลงหลาย เอ้าคือบ่ใส่อีกขวัญมันใส่ได้บักหลายเดะนี่ใส่ไว้เลย ใส่ไว้หลายหลายตัวหม้อมันจั่งสุกทันกัน
เที่ยงกลางน้ำจานซ้ำนี่ล่ะ
อีหลีแล้วกล้ามมันก็มีเนื้อคันคนแกะเป็น
ก็มันบ่ค่อยสินั่นญ้อนมันมีไอ้แกะ ผมแกะกินประจำนี่แหละ
เสียดายบักฟุกกับบักกดบ่ได้มานำ ต้องนอน
ให้มาก็บ่ให้มา
เป็นหยัง
มันสิบ่มีคนขับรถมื้ออื่น
อ๋อ
เขาบ่ได้นอน
เออให้เขาพักผ่อนซะ บักกดมันโทรมาด่าพี่มื้อนั้น อย่าสิมา นอนตายอยู่หั้นล่ะ เป็นหยังบัดนี้มึงโทรมาหากูเฮ็ดหยัง
ยืมเงินแหน่ว่าติ
บ่มีเงินกินข้าว
<laughs>
เอามา อั่น โทรมาหา อั่น เอาเงินนำคนคือสิเว้านำคนบ่ดีแท้ รักนะจุ๊บจุ๊บเพิ่นว่า บ่มีเงินข้าวขอกินเงินกินข้าวแหน่200เพิ่นว่าโอ๊ย
ผมก็นี่ แต่หมู่ก็จนได้ด่า โทรศัพท์บ่มีปุ่มกดละกดรับบ่เขาว่า คนที่รับโทรศัพท์คนยากแรง คนก็มักโทรมายามที่บ่ได้จับโทรศัพท์พร้อม ตัดคลิปไปเลย
อย่า
ทำไมเราไม่ได้ถ่าย
ก็ถ่ายซะติล่ะตอนย่าง
ไปดูช่องพี่อาจูเลยนะครับ
<laughs> หาน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวใส่ได้บ่วะ
ได้
ไม่ได้
แต่มันก็หวานด้วยกันอยู่
อันนี้ไว้ทำขนม ขอน้ำตาลปี๊บนะจ้า เอามาใส่ <laughs> ใส่ แบบไหนนี่
ฮะใส่กรอกแตก
แบบไหนก็อย่างนี้ กินนี่กินได้ปะ
ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
นี่คือใส่กรอก
ดูน้ำมันเลยอุ้ย
เขาแบบไม่ใช่หรอกมันจะว่าจับเพื่อเขา
ไขมัน ไขมันพอกตับตายพอดี มึงน้ำมันเลยบอก ใส่ซอสมะเขือเทศบ่
ใครผ่านมาอำเภอยางตลาด แวะเชิญ ที่ร้าน
เชิญแวะไม่ใช่แวะเชิญ
อะไรนะครับ เชิญแวะร้านอาซิม เมนูตามสั่งได้ <laughs> เมนูน้ำมีทุกเมนูทั้งน้ำอัดลมน้ำหวาน กาแฟ ชาเขียวทุกอย่าง
ถ้าก็บ่รู้จักหรอก
เมนูโซดาผลไม้ก็มีนะครับ มีข้าวพร้อมกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบ หมูสับหมูชิ้นมีหมดส้มตำก็มียำก็มีนะครับ
อืม
ขายของ ไปแล้ว แซ่บ อร่อย นั่นคือว่าบ่ถ่าย
บ่ถ่ายอันนี้เสิร์ฟๆเล่นๆซื่อๆ
พี่มาเบิ่งพี่ตำน้ำจิ้มเนี่ย
ตำน้ำจิ้มบ่เด็ดยังอย่าง
น้ำจิ้มที่แซ่บ ก็ลองเบิ่ง
สุกไปนี่
ย่างกุ้งให้แซ่บปานใดน้ำจิ้มมันบ่แซ่บมันก็
แซ่บบ่แซ่บมันอยู่นำคนย่างกุ้งนี่ล่ะ
มันอยู่นำคนตำน้ำจิ้ม
บอกในคลิปดิว่ากินกุ้งบ่ไอแน่นอน แต่คือเริ่มคันคอขึ้นมาทันได้กินอยู่
นั่น แม่เตรียมตัวด่าเลย
ไอใส่คลิปบ่ได้มันจะโปะ
ไปเจอผู้ใดขายให้
อั่นพ่อใหญ่อิหยังดอก มาแล้วบ่ว่าซั้นคือจั่งเลาท่าแหม
อ๋อ
แฟนแหมอันนั้นแหม
เออเออเออ แซ่บ ปลาลวก
ขวัญ
ครับผม
ครับครับ
ไส้กรอก ทอดไส้กรอก
เอาได้ดิ
ไส้กรอกระเบิด อืม
ช่วงจุหิวนี่ล่ะ
อืม อืม
ว่าง
บ่เดี๋ยวพี่กินก่อนเลย
มันสิเบิดก่อนหรอก
มันสิเบิดก่อน
สุกแล้วนะ
อืม อย่าย่างแห้งหลาย
มื้อนั้นมาที่ว่าหนึ่งอ่ะ ก้นหวดมันถือกันกับน้ำพอดีนะ
มา
น้ำอยู่ในหม้อหนึ่งนะ
อัน มือหัวตะเปลี่ยนสีน่ะบ่ครับ
แม่น
เปลี่ยนสีเรากินเลย
บักกด
ในความมัน
เว้ย <laughs> อันนี้ว่ามีหนัง
เครื่องดิบเครื่องสุกนะ
อืม อืมน้ำจิ้มมันสิบ่แล้ว เดี๋ยวเติมน้ำจิ้มก่อน
ก็เอาทานไปเอง
ฮะ เอาให้อีกเตื้อขวัญ
ไม่อยู่บ่
โอ้ยเบิ่งกระสอบทานเนี่ย
บ่อันแห้งหลายมันก็นั่น
เอาคุณเขาผมเอา เล็กหน่อยนี้แล้ว
เป็นนี้